สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride Passion in Thai วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปพบกับความคลาสสิกเหนือกาลเวลา กับมอเตอร์ไซค์ที่หลายคนรอคอยอย่างยาวนาน Royal Enfield Classic สามร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก รถที่ไม่ใช่เพียงแค่พาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเท่ความขรึมและสไตล์ที่ไม่เคยตายจากถนนมันคือความลงตัวระหว่างประวัติศาสตร์ ความเป็นตำนานและเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ถูกรวมเข้าไว้ในคันเดียว Royal Enfield Classic สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์การออกแบบที่ย้อนยุคเหมือนเดิม แต่ในขณะเดียวกันก็มีการปรับแต่งรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานจริงในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบเลดทรงกลมที่ยังคงความคลาสสิกแต่สว่างชัดเจนกว่าเดิมระบบเรือนไมล์ที่ยังเป็นแบบอนาล็อกรวมกับดิจิทัลเล็กน้อย เพิ่มความสะดวกในการขับขี่และที่สำคัญคือยังคงให้feeling แบบดิบๆ เหมือนเดิมที่แฟนๆ Royal Enfield รัก ในด้านเครื่องยนต์รุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สามร้อยสี่สิบเก้า ซีซี สูบเดียวระบายความร้อนด้วยอากาศและน้ำมัน ที่ถูกปรับจูนใหม่ให้ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร หก บวกทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์เสียงทุ้มหนักๆที่ทุกคนหลงรักเสียงท่อที่ดังก้องไปตามถนนเหมือนเสียงหัวใจของนักขี่คลาสสิก และถึงแม้จะเป็นเครื่องสูบเดียว แต่แรงบิดช่วงต้นยังคงเหลือเฟือสำหรับการขับขี่ในเมือง หรือการออกทริปสั้นๆระยะกลาง เฟรมของคลาสสิก สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นเฟรมเหล็กที่แข็งแรงและให้ความรู้สึกมั่นคงในการขับขี่ โช้คหน้าเป็น telescopic ขนาดใหญ่พร้อมการปรับปรุงซับแรงกระแทกให้ดีกว่ารุ่นก่อน ส่วนด้านหลังเป็นโช้คคู่พร้อมปรับระดับได้ เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งเดี่ยวและซ้อนสอง น้ำหนักรถโดยรวมอยู่ราวๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลกรัม ทำให้การควบคุมยังคงให้ความรู้สึกมั่นคงแต่ไม่หนักจนเกินไปสำหรับผู้ขี่มือใหม่ที่อยากสัมผัสความคลาสสิกของ Royal Enfield ในเรื่องของเบรกรุ่นนี้มาพร้อมกับดิสเบรกหน้าและหลัง พร้อม เอ บี เอส แบบ Dual Channel ทำให้มั่นใจได้แม้เจอถนนลื่นหรือการเบรกกระทันหัน ยางหน้าหลังถูกเลือกมาให้เหมาะกับทั้งการขับขี่ในเมืองและการออกทริปต่างจังหวัด ความหนาของยางช่วยเพิ่มความมั่นคงและความมั่นใจเมื่อขี่ทางตรงด้วยความเร็วปานกลางไปจนถึงสูง หนึ่งในสิ่งที่แฟนๆ ชื่นชอบเกี่ยวกับคลาสสิก สามร้อยห้าสิบ คือท่านั่งที่สบายเบาะนั่งแบบแยก สอง ตอนยังคงอยู่ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก และวัสดุหุ้มเบาะถูกอัปเกรดใหม่ให้นุ่มและทนทานมากกว่าเดิม ความสูงเบาะประมาณ แปดร้อยห้า มิลลิเมตรทำให้ผู้ขี่ที่สูงปานกลางก็สามารถควบคุมรถได้ง่าย และการซ้อนผู้โดยสารก็ยังคงสบายไม่ต่างจากรุ่นก่อน ด้านเทคโนโลยีรุ่นนี้มีการเพิ่มพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี สำหรับการใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ มีระบบ Royal Enfield Triple Navigation ที่ใช้เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน เพื่อแสดงเส้นทางผ่านหน้าจอเรือนไมล์เล็กๆ ช่วยให้การออกทริปไกลๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องการหลงทางการพัฒนานี้ทำให้คลาสสิก สามร้อยห้าสิบ ยังคงความคลาสสิกแต่ก็ตอบโจทย์ยุคดิจิทัลไปพร้อมกัน สิ่งที่ทำให้ Royal Enfield Classic สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก กลายเป็นที่จับตามองในประเทศไทยและทั่วโลก คือความสามารถในการ customize รถได้ตามใจชอบไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแฮนด์บาร์ การใส่กระจกทรงต่างๆ การเปลี่ยนเบาะหรือการติดตั้งอุปกรณ์เสริมอย่างกระเป๋าข้าง ทำให้ผู้ขี่สามารถสร้างสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวได้อย่างเต็มที่ ซึ่งนี่คือเสน่ห์ที่แฟนๆคลาสสิก Cruiser หลงใหล สำหรับเรื่องราคาคาดการณ์ในตลาดไทยนั้น Royal Enfield Classic สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก จะยังคงอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่าย โดยน่าจะเริ่มต้นราวๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับรถสัญชาติอินเดียที่มีคุณภาพการประกอบที่ดีขึ้นเรื่อยๆ และบริการหลังการขายที่เริ่มครอบคลุมมากขึ้นในประเทศไทย เมื่อพูดถึงการขับขี่จริงคลาสสิก สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่เหมาะกับการขี่ในเมืองด้วยเกียร์ที่ปรับจูนมาให้ใช้งานง่าย เกียร์ ห้า สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวล แต่ยังคงให้ความรู้สึกหนักแน่นตามสไตล์ Royal Enfield เวลาออกทริปบนทางหลวงด้วยความเร็ว เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ก็ยังคงให้ความรู้สึกมั่นคงไม่สั่นจนเกินไป เสียงเครื่องยังคงไพเราะและกลายเป็นเสน่ห์ในการขี่ทางไกล หลายคนอาจสงสัยว่าคลาสสิก สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก เหมาะกับใครบ้างคำตอบคือเหมาะกับคนที่หลงใหลความคลาสสิกที่ไม่เคยเก่า เหมาะกับผู้ขี่ที่ชื่นชอบสไตล์ cruiser ที่ขี่สบายไม่รีบร้อน และมีความสุขกับทุกกิโลเมตรที่ผ่านไป เหมาะทั้งสำหรับมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นกับรถที่ไม่แรงจนเกินไป และนักขี่ที่มีประสบการณ์ที่อยากได้รถอีกคันที่ไว้สำหรับการขี่ชิลๆในวันหยุด Royal Enfield Classic สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่เพียงแค่รถแต่มันคือเพื่อนร่วมทางที่จะอยู่กับคุณได้ทุกสถานการณ์ ตั้งแต่การขี่ไปทำงานในเช้าวันธรรมดา การออกทริปเล็กๆ รอบนอกเมือง หรือแม้แต่การเดินทางท่องเที่ยวไกลๆไปกับเพื่อนฝูง มันคือสัญลักษณ์แห่งการเดินทางที่เต็มไปด้วยสไตล์และความทรงจำ หากถามว่าทำไมคลาสสิก สามร้อยห้าสิบ ถึงยังคงไวรัลและได้รับความนิยมในประเทศไทย คำตอบก็ชัดเจนเพราะมันเป็นรถที่ให้feeling ที่ไม่เหมือนใคร รถที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่สามารถหาจากรถญี่ปุ่นหรือยุโรปได้ง่ายๆ ความเรียบง่ายที่ดูหรูหราความหนักแน่นที่มาพร้อมกับความขี้เล่นเล็กน้อยของเครื่องสูบเดียว เสียงท่อที่ทำให้ใครหลายคนต้องเหลียวมอง และดีไซน์ที่ยิ่งมองก็ยิ่งตกหลุมรัก และนี่คือรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับ Royal Enfield Classic สามร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ที่ผมอยากเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังจากช่อง Ride Passion in Thai รถคันนี้ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่มันคือศิลปะที่เคลื่อนไหวบนท้องถนน ศิลปะที่พาเราย้อนเวลากลับไปในยุคที่ความคลาสสิกยังคงครองโลก แต่ก็ไม่ทิ้งความสะดวกสบายและเทคโนโลยีสมัยใหม่ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่ชื่นชอบความคลาสสิกอยากมีรถที่บ่งบอกความเป็นตัวเอง Royal Enfield Classic สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก คันนี้คือคำตอบและสำหรับใครที่อยากสัมผัสความรู้สึกนี้ด้วยตัวเอง ก็เตรียมพบกับมันในโชว์รูม Royal Enfield ทั่วประเทศไทยได้เลยในปีนี้แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไปครับ ขอบคุณที่ติดตามช่อง Ride Passion in Thai.